เนี่ยม <rawd Moder> ีกันมาอะไตํรวจออ่ะมือเริ่มผ่านะเขาบางหามือมืดห้อผ้าเมื่อมวยมวยชื่อผ้าม่ให้บ่บันเดือดแล้วเดือดแล้ว

จะมาจอยเนี่ยเนาะโอ้มาจากนี่มาต้นฉบับหนะึ่งเดนฉบับมาอกีก <c oughs> มีแต่เวลาเยอวลาเยอกันมาหนีนะ่ะมหา,มมาชายมิมัน <พอ S 2> ไหนมันเห็นเดือดเด้อแบบนี้เนาะ้จะเอากันถึงตายจนระิงๆแม่นเจะไปเฮ็ดแบบนะ <c oughs> เห็นเดือดแต่เราเคียดจัง่อยเราไมาอีกมันเป็นอะไรก็จนเคร่งขั้นมีเรื่องเอาเฮ็ดอะไรก็แค่นี้นะ เราว่างานเอาผ่านมันเออเราเป็นคนถือว่าผ่านม่งานเราถือแข่งแรงเนาะจับคอเอาดีๆเลยจับปับเป็นคอเลยแล้วจีละจับปับแล้วจี้ใส่คอเลยอ๋อจับคุ้งใสคอไปเลยแล้วใช่เห้อทั้งงายถึงง้ายคือไปบาดมือใชะทางหลังมันแล้วเอาบาดคือบาดมือเราเดี๋ยวมันจับทางนอกมันจับคอเราจับคอแปลว่าเสียดไปนะ เยอะน้อยนึงอ่าข่าวน้อยนึงพอแพะกับเบอร์โยกินกินออกเปโยกเข่าเขาวมน้อยนึงเดี๋ยวเราโลดงอนไปเลยทั้งไปสิเล่าอันชาวใบเล่าให้คนทั้งในที่จอดนี้เลยว่ายังแล้วชสบายว่าฉันมาถ่ายคลิปแล้วมีคนพอใจีคนพอใจทำให้เงินเราเล่นเน่นกล้องนะจ๊ะไอ้บ้าชาวใบเล่าคอยบดได้นี้เลยอ่าไอ้เธอเราให้แล้วเธอได้ยินแบบนั้นะอ้าว ไช่แบช่วยดินดอนตอนหน้าแล้วมียนโป้ไทยเค็มบ้างตะกี้คือนโได้เยืนไปคือนโได้ยืนมือเขามาช่วยเถิดไปสักไอ้น้องปลาลุงเพื่อนมาไม่ใครช่วยกราทิ่นมาได้น้อยเถิดโอ้ยว้าวเรื่องนี้ขึ้นมาเถิดถึงกับเดือดเถิดเดือดเดือดแล้วเป็นความเล่าเป็นความเล่าเถิดได้เห่าจืดอยู่ได้เฮาหนาจืดแท้เน้อยไว้อยู่ในใจเห่านี่แหละโอ้ยพี่น้องเอ้คำนั้นเปิดออกเมื่อใดนี่คือเรียบร้อยสิ เชิดเราว่ดีนะาุยูแต่วในใจเขาลึกๆจะพูดบ่ทันหละมันดีเห็นบ่ยิ่จุดลึกังใจไปอยู่ความจริงเปิดเผยนม่แมนนั่นม่แมนเขาไม่แมนเขาม่เถิดนะพงแล้วขันไปนอนอยู่ทีงนามูมูกันยังไรนี้หน่อยเถิดเนาะโอ้ตะกี้ผลตัวคูดินก็ดได้คอยแล้วไปหาเราแมเถียงนาแก่งคนไปตากคนตากยางโออเลยดิงูปแนเย จะตัวเลาเนี่เจ้ากระเพยไม่ใช่ใส่ยาเนี่ยดทานก่อนเดียวเป่าอไดจังูเอได้อะไรวะมาแมลมาละโบแมนหมาเนาะใจหน่อยแล้วก็มาเออรบเซนมั้งเหฮะแม่นนะแม่นลีรถข่าวนะรถข่าวเอ็กซ์ซีรีจะปล่อยมามาก่อนกดไลคให้คอยเดี๋ยวนี้เรื่องไรนะเดี๋ยวจะไปอัาบ้า ัหลุรถใหญ่รถใหญ่มาแล้วไอ้เทิดหลุดไงบุกบ้านเรียนแล้วมีทางเข้ามาบ่กโได้ใครบ่กบอบ่จอดอย่างนี้เพื่อนนะอยากให้เราจอดจอดบ่ริษัทนี้ยังห่างอยู่ยงัวเวลางัวอองแต่ไม่ไปบอกเพื่อนใช่ไปบอกเพื่อนจะน่าเขาให้เงได้มันจะได้ยับแล้วน่าเออนี่จะเพราะไอ้เทิดย่าบอกอยากปล่อย บ่จ่ายปล่อยถ้าปล่อยในบ่อมีแล้วเนาะบ่ถ้าบ่มีภัเอาเนาะคงเจ้าได้เนาะทนเจ้าบ่อนุญาตนั้นได้รับคําอนุญาตจังเอามีแต่ว่าบ่ให้เราตีมันบาดนีเพราะว่าเฮาอยู่นี้เฮาก็ซื้อหัวอาหารชื่อนั้นนี่มาให้มันเลี้ยงได้บ่ให้ตีอือืใหญ่เพิ่นเพิ่นก็บ่อยากเห็นตีเพิ่นังบอกให้เอาเกี่ยวบ่อยากหตีเนาะาอยู่มันตีมันอันตรายเด้เถไถ่ายเถแทงก ก็เข้าใจอยู่งนะแต่ก็คือสบายแหละมันคืออารมณ์เรานั่นรับปฏิที่นี่มาดีดอยู่ก็แล้วก็ยังมีเลือดเนาะแมนอ่าชิดแล้วอารมณ์มันมาอะไรถูกยามเนาะมาอะไรถูกมึดอ่ะเนาะบัดแล้วดีขึ้นยังแล้วเขาค่อยเรี่ยงใหม่ก็ได้เชิญเลยเอาลูกเมาเต้ามันนี้ก็ได้เก้าวชี้เห็นยังมันก็ใช่แกแล้วชิตามมังคุดอย่างนี้ว่านี่ มมวตำไหนเถอเกีบใบกอนไหเพาว่ยอยู่ว่าะอย่างห้ฮอว่าตอนมันห่างกันไปเราพอได้พังวะคุณได้สิกินน้ำเลยวรต่ำนะเรากับพ่อเราก็รีบไปถ่ายเอาครับแป๊บเดียวเอเนาะรถขามาจอดจเลยเก๊พี่น้องเลยคลิปนี้กับิบนีไมึยังไรอะบนลายนั้ตำหมักชัวตำหมักในหมากทิงกัจนาหน้าบุคูลเนาะโอ้หลายเติมยุ่ยชัน มันนี่อลารเรื่องอะไรเล่าอยู่ปลาอีกบันนี่ปลากระหั่น่ะเแมยนเห็นได้ปลาเนาะเอาเตียงเอาเติร์นท่าถ้าเราเอาเตียงไปห่มผมได้ห่มกันพหมดแด้วเนาะแเนนั่นแล้วเดือดสิบวิฟ้าในใช่นะเนาะี่น้องเลยเนาะรุนเดือดแล้วที่เก็บไว้แม่พิพาเตอร์นะไปติดหาบันเรามาหานิ้บไปหันกันเลเถอะเจัาหน่อยเราเรามาเราเอาล้มดีแต่กัอันนั้นเออใส่ซองยาสูบเจ้าแน่ไว้บ๊อบบอสกินไหม ม้าข่อยตอนข่อยเข่ามากคือว่าเห็นผ่านตาว่างไว้เตียงนี่แม่ต้องมีผู้ใหคนหนึ่งจับไปโมเมนต์เจ้ากับเมียเจ้าอย่าบอกว่าไมทิ้งได้ป่าอาเียอือ

อ่านอนพี่น้อ้มาลายดีเหมือนดูบึ้นมากแบบนี้นงหลายคนมาลายคนพี่เนงเนาะดูเพี่น้องเนาะดูเืร่โอเคพี่น้องเจ้าคิดเพียง่นี้

มาอีกบอเจ่หนอยเราเห็นคนเขามาหลายแล้วก็มาอีกเนาะเราไปใช้เมือกินคิดวะเอืนปลาเต่อนี่บอโอ้ปลาช่างใช่มาช่างคนเล้ยรถที่เนช่างเอาตัดจันทดูสิมามาห้ทุกคนใ่ไเอาว่าของนองของน้ำใช่ยิดเลย เรียบร้อยเแล้วแล้วัม้เ่นงทองนี่นะ้งทางปน้เาบไ้รอับมา้นี้ฮอ้าไปนำนะบอกนะมนอต้องโกยแบบนี้บอกปกตินี่มีแต่ไปแบบนี้แหละไปบอกโอ้่อยไปเดี๋ยวเรามาเองสิมาเองมานี้อารมณ์ก็เเลี่ยนบอก Mm. Ừ, hmm. <tiny> màu ăn đi hai mươi hai đi hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai mà lôm lo hai đây hai mươi hai nghìn hai นนน <c oughs> ถ่าย <c oughs> กันเลยนะไทยกระรุนไทยกระรุนบานนี้เนาะเอ้า้อพี่น้อ,นองเลยไกน่ะมาพักกันตัวนี้เลยโอ้ แสดงว่ามันเคยมาอยู่น้ำซึมเจ้าได้หนิเนาะมันเริ่มมาเริ่มตีได้มันได้กินอาหารนะเยอะอย่างเดียวแต่เราตีซื้อตัวน่ะเนาะผู้ใหญ่คนได้บ่มากคนแพงหมูแพงมาพี่น้องเยเพิ่นไปอราหยห้ตีแม่เลยแพงมาเนี่ยสำคัญได้เพิ่นเน้นเนาะเน้นดีว่าได้เนานแหพงมังอีตนเนาะเน้นแพงเนีย นี่แหละตุงใหญ่แบบนี้แกเอาก็ยังแพงกันางนี้ใหญ่เขาทำได้ดกมันตรงสีใหญ่ใั่ไหมเนาะจะว่าจะเป็นลูกตัวนั้นแบบเดียวกันแค่ตัวโต้มันนี่โอ้เสี่ยงห้องผูกีรติมาในเลยพพอน่ะโอ้เมนพวมไม่เถิดเลยดิมาคือเราโอ้โหอะไรนั่นนะไอเถิดล็อกไว้พอแห้งเลยไอเถิดตอนนี้สเตปปูรู้ไว้ซักบ่อล็อกไว้แบบ อยากมุ้งใื้มันตายเร็วนี่เมนนั่นี่ยเราบอกอยู่ไปล่างไปล่างไปล่างน้ามันล่างปิ้นเนาะนี่ดางล่างของบิดกบพันบ์มัคือกบ

ยินก่อนเอาปุ้ดไทบอกเห้ลงคลิปบ่อยู่ใช้ลงคลิปนะลงคลิปในสายเขียนนิบุได้อผุ้หนนอกคุณไหนทางกระทาวสร้างคุณไหนโอ้่นี่นะ่อยสิลนี่เดี๋ยวนี้เราทราบ่อยชิลเบิดแล้วก็เต็มมากมได้หางยอมแล้ว ผมมีสัญญาณดกี่คทะเอาสบาปไปแจ้งตำรวจบกเรื่องนี้ต้องถึงตำรวจเจ้บัแพงนะบอคือว่าไปแจ้งตำรวจฮะมาราะอดรเพาไปไปติดไปไปติดมือนะมาอะไรตำรวจนะ เนาะนี่ยมีกัิมาเลยจำรวจเอาเมื่อเด้อผ่านนะเขาบาง้ามเมื่อเมื่อใหย่ผ้าเมื่อมวยมวยชื่อผ้ามบ่ไห้บหลายันนิงเดืออตกวเก่า ไหนเ้าเอามะหุงกูนี่น่ะมาตัวได้ลราไปเลยเฮ้ยผมอันได้ยินเสียงดังๆในบรรยากาศรึเปล่าเฮ้ยยังบ่ได้อยู่ยังงอบ่ได้อยู่ยังงอบ่ได้ต้องต้องจัดนัก

เดียเียงมา่อกันอยู่พี่แล้วเนาะไปหามเตียงไหมโอ้โหมันบุกเคยเห็นว่าเซนเน๊ะว่าสิไทยโตเมื่อเนาะเพาะสมบเคียวผู้เดือดแห้งผู้ยานมีดย่านผ้ากันบางีนี่เดือดบ้านชบา มาเลมาอยเจ้าน,น, pues น่อยกบผ่ดมาได้กินคอใส่เกือด้วมันยังคอยขอลูกอนเกือช่างว่าบ้ลนี่่งว่า่บ้

แล้วกมาอยเนาะงมาถามอนถามก้อนเนาะอองา้บุงงาข้เสได้นมึงยาได้อแล้วมมีเอมึงยาเดือดแล้วเดือดแล้ว โคเียวดีป่ะเออมึงมาอยไอุยันวาอยู่อหามใจไปอยู่อุยันวาอยู่ดอกเออบอกมาเลยอ๋ตไเ็ดเือดคนมาหลาย้วไอ้นนี่ขันมึงดีลวมึงดีไหมขันมึงสร้างนีดักว่้าคือ เอ็ยัไรว็ผู้ใดอันบุเคยเห็นเนี่ยเยจกปุ๊บเลยว่าเนเลยเจอเหตุการณ์นี่บ่เหตุการณ์นุ่นแหงอย่งบ่บอก้ราใยงกโอ้อยรถไปเช่กันนี่ครัพันกันนี่ก็จะเอาผ้าน้อยนี่เอาอย่าไปพันกันนี้เออาหนาไอายายายย่ยดยไ่ยาาอย่าไปเหตุแบบนั้นอย่าไปเหตุแบบนั้นเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ไว้ก่อนไม่ช่วยชินผู้บอ้เซนไปเอาลงมาจังเลยเราจะไปช่วยบ่เทิดนะโไปช่วยเอาพาตัวน้ช่วยตตนี่กลย่เนาะอ้ตไปล่างก่อนนี้ก่อนจะไปช่วยชีนน่เนาะบ่จันนี่ไปช่งนังในไปล่างก่อนเลยด้ด้สร้างเป็นเทพบ่ช่วยก็เราจะปุบข่อยะโอ้้หดเอาดี แล้วพ <f dragging> ี <sympath is> ่น้องเนาะต้องเบิกน้ากันหลายๆคนแับมาผู้หนึ่งผู้เดียวพ่อเตรียมบิดกระเจรถเล่นได้แบบมาผู้เดียวอันตรายเฮ้ยยังเอาหมูหวานเลยเฉาไหวโอ้เราเรากินมาขาม้อบเพราะอารมณ์สีโดดลงมันสะเย็นเน่มาขาม้อมอารมณ์โดลงเราเล่นอารมณ์ดีเน่บ้าน เดี๋ยวนี้มันเจ้เกลยวเราจะประเด็นยยังไคตุนเราเราห้เบิ่งยัาางไม่เท่าพร้อมดีแด้วบาทหัวแล้วบาดโคตยมากแบร้องเพลงแกฟังเชือดาแบขอบขาบวิจิตมากแบบร้องเพลงคือว่าพ่อหนิเนาะคือว่ามีเยอะเรียงล่างริ่งยิ่งอีกก่อนนะ่เนาะข่าชาวมีนาบอยจิตมาเนี่ยแม่นมาสบายคือว่าพูดรถือใจมากเลยไเป็นน่นี่เพราะมันรับผิดอบเราเนี๋ยไปเดียวอะไรนะนเนีย ลายลีเน่ครับพี่เห็นไหมบเ่เิอลงมาลงมาจะไปดิอยู่ทางฮือนลงมาลงมา,ล,าลูกไลวหโ<ม>อกาสจันู้แ,บบแล้วกเกไป่อยแวเกตไรง่ไก่แล้วเลียงโอับกแล้วเลี้ยงก็สบายไก่เลียงบ่ แล้วน้ให้เร้วันจิตมาคำพ้อมให้มันเย็นเย็นขอ,อก,ก่อนยงมาเลียมบมกนรอดไปเรียบไก่ไบันนี้แล้อารมณ์เราจะมาใหม่โ <c oughs> อ้โ <c oughs> อ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้อโอ้าอ้โหลอ้โหโท้โหอ้อ้โหโอ้อโขอโขอหโอโอ้นอ้โอ้โหพอ้โ้อ้โหอหโอ้โหโ